คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันเป็นอันขาด ค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่บ้านลุงต้อยเนาะค่ะบ้านลุงต้อยฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ ลุงต้อยคือตายแล้วฟื้นเนาะค่ะเนาะตายแล้วฟื้นตาย7วันแล้วก็ฟื้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ อ่ะเลขเพิ่นเนี่ย งวดเมื่อกี้เข้าเต็มๆเนาะค่ะเนาะ9009เนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพชรพารวยได้มาตามเลขลุงต้อยเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ไม่ได้มา 2-3งวดเนาะค่ะเนาะงวดนี้เพชรพารวยมาตามลุงต้อยถึงบ้านเนาะค่ะเนาะ มาตามความฝันลุงต้อยเนาะค่ะว่าเพิ่นสิฝันแบบใด ในความฝันเพิ่นเนาะค่ะเนาะฝันแม่นฝันดีขนาดไหนเฮามาตามกันเลยเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะนะเฮาไปตามกันเลยเนาะค่ะเนาะไป
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ที่คนสุรินทร์ทีวีเป็นไหนซื้อ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เลขติบ่
โอ้ F
แต่คนสุรินทร์ทีวีได้งวดหนึ่งแต่เพิ่นคนเดียว
เนาะงวดมื้อหนึ่งนี่
ฝันปุ๊บฝันมาปุ๊บเลย
เออ
ฝันปุ๊บมาปั๊บเลย
มาปั๊บ
มาจากไหนมา
เข้าบนล่าง
ได้ มาได้แบบ
อืม
พุกพุก
อืม
มาได้แบบ
งวดนี้ก็จะมาแบบพุกพุกเลย
พุกๆครับ
เพราะเพิ่นบอกว่าให้ซื้อเลขตัวเก่า
อืม
เลขของตัวเก่า
อืม
ไอ้ของตัวเก่าก็41
อืม
เมื่อกี้ผมบอกว่าซื้อ541ตัวเดียว
ครับ
บอกได้เลยซื้อกลับไปกลับมา
อืม
ซื้อ541แต่ว่าเมื่อฝนตกนั่นผันนักเว้นเด้อ
ครับ
ผันนักเว้นผันมาอัน เห็นขากใน
อืม
ผันห้องอยู่นี่ห้องกกมันกกสีดา
ครับ
นำด้วยผันก็เป็น
ครับ
ผันมาผันห้องมา79 79 79ผันบอกผันห้องสามเทื่อ
49 อืม
ผันห้องสามเทื่อ
79
เดี๋ยวเอาจั่งซี้ก่อนเด้อเดี๋ยวมันท้าวความก่อนนิดหนึ่งแล้วได้
เขียนข้างห้อง
เพราะว่า ลุงต้อยนี่เป็นแบบนี้เพราะอิหยัง เพราะว่าช่องหมู่นี่เขายังใหม่อยู่
เออ เออ
ตอนแรกๆเลยเริ่มแรกเลยเด้อลุงต้อยเด้อ
เริ่มแรกจะเป็นอย่างที่อยู่
เออเว้าว่าซั่นเอาเริ่มแรกเลยเนาะ
คือผมถือ
เป็นหยังคือว่าตายคืนตายแล้วฟื้นตื่นขึ้นมาบอกเลขจั่งซี้แหมเนาะ
แต่ขึ้น
อืม
เออ
คือว่าผม นางไรงัวไปผูกน้ำเศร้า
ครับ
งัวสนเข้าไหม
ครับ
พอที่เข้าไปของน้ำจับก็เลยเจ้ามือไปปลดให้มัน
อืม
ไปเตือนมันด้านเต้นจับเจ้าของดินตำจับของลมจะสร้างจะจ้าง
อืม อืม
ก็แค่นี้ก็เจ้าของก็สนใจ แต่ว่าต้นลมลงกันก็จังเขาจูดกระโพกนะ
อืม
นักโป้งแห้งนั่นก็จังเขานิ่งเดียวมัน
อืม
นักโป้งแห้งเจ้าของไปสนใจเจ้าของก็เลยกลับมาเป็นสิ
อืม
ได้สองมือเลยมือแรกมาเป็นมือที่สอง
อืม
มือแรกมาเป็น ก็เลยไป แต่ว่าไป ก็เริ่มแต่เริ่มแต่เป็นมาแต่ว่าสลบจักเหงื่อบ่ฮู้ไปสลบดูโรงพยาบาล
อืม
มาขึ้นมา ตอนนั้นฝันเห็นเลข150กับคนทุนทีวี
อืม
ให้เมียซื้อเมียก็ไปซื้อ
อืม
ว่าซื้อตัวนี้ตัวนี้เขาก็บ่ซื้อจับมือเขาใส่เขาก็บ่ซื้อ
อืม
วันนั้น
อืม
ออกมาก็ออกสิบหายดี
อืม
งานนอนแล้วมันก็ออกบอกคนตึกดู
บอกถูกดุ
แต่บ่มียูทูบเบอร์
ครับ
อืม
ตายจักมื้อจั่งได้ตื่นขึ้นมาบอกเขานี่จั่งได้มาให้เลขแม่นนี่
เอา 6-7มือมั้ง
7 มื้อ
เอา 6-7มือพัน
ฮะ
ตายอยู่ 7 มื้อ
6-7 มื้อ
เอา6-7มือผู้ใหญ่ไป
5 6 7 มื้อ
ผู้ใหญ่ไปเบิ่ง ผู้ใหญ่ เอื้อนดังอยู่ว่าเจ้าของเงินยังจริงๆไปครั้งนี้จริงๆมาได้เลยว่าก็บ่ได้
อืมๆอืม
อืม
บ่ก็บ่ได้เลย เที่ยง แต่ว่า พระลงมาจากของพยายามนี่เฮ็ดดาวด้วยเฮ็ดดาวจุนแบบนี้ก็นางนะหัดนางนะ
อืมอืม
มันเต้นนี่เลือดบัดเต้นอันนี้เลือดบัดกับจีเรน
อืม
มันถูก็เป็นไผนะ
ครับ
เลือดบัด เพื่อมันสิยังได้ก็โดนแต่ตั้งแต่พ้นเจ้าปีมา
อืม อืม
ได้7 ปี
7 ปีแล้ว
7 ปีครับที่โตืมันมา
อ ม
ตั้งแต่ ลุงต้อย ประสบอุบัติเหตุมานี่จะฝันแม่นตลอดเลยแม่นบ่ครับบัดนี้
มันแถมมันรู้แค่นั้น
โอ้ลางเทื่อก็หลุด
รถกระโดดแต้มนึงไปสินะ
โอ้ครับ
อืม
มันไว้ใกล้นะ
อืม
แค่นั้นเขาคนขายเหล็กคนซื้อคนเขาขายเหล็กเองจังว่าเจ๊หงเจ้ามือเนี่ยเขาโจมาถามผมต้อยวันนี้พันในเด็กเลยใช่เขาซื้อออกมาเลย
อืม อืม
เขาจะซื้อออกมาเลยแต่เขาก็ซื้อเขางั้นมาใช้เรื่อยๆ
อืม
เป็น
อืมเอา
แต่ว่าประธานมียูทูบเบอร์
ลุงต้อยงวดนี้เอางวดประจำวันที่1เดือนมิถุนายนนี่ลุงต้อย ฝันจั่งใดแหน่
โอ้ฝัน
ได้เลขตัวใด
ตั้งแต่ต้นงวดที่ไทยบริษัทเป็นฝันมาบอกให้ซื้อเลข950
ครับ อืม
แต่ว่าเป็นนี่เพิ่นมามันขึ้นนี่แต่
อืม
จังมาหลายคนเลยมันนี่
อืม
โอ้
อืม
จังมามันนี่
มื้อนี้รวมพลครับ
อืม
มามันขึ้น ขนาดไม่ว่านั่งบ่ฮู้เลยเอาไปเอาไปบังคือกันกับงวดนั้นเลย
อืม อืม
เอายังสงสัยมันแม่นบ่แม่นบ่
อืม
มันต้องเสียงทอง
อืม
เพิ่นบอกว่ามึงอ่ะ
อืม
พญานาคองค์นั้นเลยแบบก็เลย
อืมอืมอืม
ไอ้เพิ่นนั่งอยู่เนี่ยตรงต้นย่อมนั่งพิงต้นย่อมอยู่เนี่ย
อืม อืม
เพิ่นบอกว่าเลขเก่ามึงน่ะเลขเก่า
อืม
เลขเก่ามึงตัวไหนมึงจำไหนบ่
อืมอืม
ตอนนั้นมันจะออก
ครับ
เพิ่นบอกที่ตัวเอ้ปู ผมบอกไม่ยังซื้อหรอกปู
ครับ
ก็เลยบอกกับแบบกันล่ะมึงไปซื้อแน่5 บาท 10 บาทมึงซื้อเอา
อืม
541
อืม
มันขึ้นไหน
อืม
อืม
มันขึ้นบอกตัวเดียว
เมื่อคืนนี่บอกตัวเดียวเลย
541
อืม
บอกตัวเดียวเลย
541 ครับ
แต่ว่าเมื่อวานนั่งเป็นฝนตกนะเมื่อฝนตกเมื่อวาน ก่อน
อืม
พันนักเป็นต้นพันนักเป็น พันมาเขียนกากไง เขียนกากเป็นห้องอยู่นี่
อืม
เป็นห้องว่า79 79 79เด้อเป็นเราสามเทื่อ
อืม
ของกันโอ้ยมันแม่นหม้อ กับได้นี่ก็บ่อยบ่ในไปได้เพิ่งพอคนคือกัน
อืมอืม อ่ะงวดนี้ลุงต้อยได้เขียนไว้บ่
บ่ได้เขียนเลย
บ่ได้เขียนใส่กระดาษใส่หยังไว้เลยบ่
บ่ ได้เขียน
บ่ อืม
541ครับ
เอาฝันตรงงวดนี่
เลข
541
950เนาะฝันตรงงวด950กับ 541
ก็ศูนย์แต่ว่าตะต้นแค่จะบ่มา
อืม
หือ
แต่ว่า เก่าแต่ว่า541คือแต่มันเอามาดำตั้งที่ เห็นแค่เห็นนะ ตั้งแต่หมดก่อนน่ะมันออก
อืม
เดี๋ยวน้อยติดคนจนที่มีมันตายคนเดียว
ครับ งวดนี้เลยคือมั่นใจเลยคือ541
ใช่
541กับอีหยังเกาะ 7 79
กับ 79
79
79
79 ระวังนะตกกลับเด้อระวังตกกลับมัน19เด้อ
อืม อ้อ
มันเคยเป็นไหน
เคยเป็น
วันนั้นฝันได้972มันออก912
อืม
จำได้อยู่
อืม
อืม
ระวัง7เป็น1เนาะค่ะพ่อ
ระวัง7เป็น1
อืม ระวัง
541เด้อ
541มักคัก
มา
มักแฮงสิเข้าสามตัวคืองวดที่แล้วบ่น้อนี่
โมครับเพิ่นบอกจังซี่
บ่
เพิ่นบอกจังซี่
ขี่กันคากห้องบอก79
นี่ก็เขียนคากเขียนคาก เพิ่นห้องบอกบ่ห้องบอกอยู่79 79เจ้าของ จริงๆฝนตกก็ตกดีเลยมื้อบ้านนั่นก็เป็น
อืม
พอนอน ผมมากันมา79 79 79เพิ่นห้องสามเทื่อ
79อืม
79 79 79สามเทื่อ
ลุ
79 79 79สามเทื่อ
งเขาบ่ได้เขียนไว้เอาทีมงานเขาเขียนให้ FC เบิ่งจักหน่อย
นั่น
เออเดี๋ยวให้เราถือเนาะ
ให้เราถือ
เลขตัวนี้อ่ะ
ทีมงานเขาเขียน
ครับ กำลังแต่งอยู่
กำลัง
กันแนว
เบิ่งแนวออกกำลังกายเพิ่นนี่โอ้ย
กำลังแต่งตัวเลขให้สวยงาม
อัน
เนาะ
คนสุรินทร์ทีวีมามันก็แบบนี้แหละ
บ่
มาจังซี่เลย
ครับ
บ่
บ่ฮู้ว่ามันจะมา
บ่
กำลังโทรบอกบ่ซัก
อืม
บ่ซักบ่ได้มา
อืม
มาได้คนสุรินทร์ทีวีคนเดียว
บ่
วันนั้น
อืมมื้อนี้มาหลายช่อง
ได้
มื้อนี้มาหลายครับ
เด้มื้อนี้ มื้อนี้มาช่อง คนกับช้าง มนทการน้องบาส แล้วก็พ่องๆแล้วก็บ่าวสิสานทิดแก่น
โอ้
แล้วก็ เพชร พารวย แล้วก็
นิวพารวย
นิวพารวย
น้องพารวย
น้องพารวย
หลายช่องเด้อมื้อนี้
นะครับ มีหลายช่อง มีหลายช่องมื้อนี้ โอ้ถ้าเข้างวดนี้เด้อ
30 ช่อง
โอ้ย
เพิ่ง
แต่ว่า
เพิ่งเด้อลุง
เอาให้ลุงถือให้เบิ่งแหน่
เออมันใจคักเนาะตัวนี้เนาะบัก541นี่เนาะ
ทีนี้มันใจแห้ง
โอ้ มันใจแห้ง
เพราะเพิ่นมาบอกมันขึ้นนี่
ครับ
มันมาเมื่อวานก็บ่ได้ได้โตใดบ่อาจจะได้แต่จะได้ใจเก่าไป
อืม โอ้แสดงว่าหมู่เฮาดวงดีตัวนี้ฝันได้มื้อคืนเองบ่นี่
อันมันขึ้นนี่
โอ้
นะ
สดๆร้อนๆตัวนี้ มีจังซี่เนาะมีเลขเนาะ
นี่
มีเลขก็คือเลข950
ที่แรก
แล้วก็541
ที่หนึ่ง
แล้วก็79
นะ
50 41 19เนาะต้อย
แต่ว่าตัวเก่งนะครับเด้อ
ตัวเก่ง
41นะครับ1441
1441 ตัวเก่งเลย
97ก็จะเริ่มตัวกลับมันเด้อ
ครับ
97กับ97 97มันเป็นหนึ่งกัน79นำเป็น19นะ
ครับ
มันเป็นจริงนะ
ครับครับครับ
มันเจอก็เคยผันน่ะเคยเป็นน่ะ
ครับ
พอแต่ว่าน่ะดันเป็น19
ครับ
กันไป79มันดันเป็น19นะ
ครับ
นะตำเนี่ยครับ
ครับผมอ่ะก็
มันหลายตัว
ขอบคุณลุงต้อยหลายเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลุงต้อยหลายครับผม ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตาม
ถึงเลขถึงเบอร์นะครับเด้อ
ครับ ลุงต้อยบอกเบอร์โทรแน่เพื่อมีผู้อยากโทรหาลุงต้อย
เอา083
083
791
791
791
2983
2983 ครับลุงต้อยก็เตรียมรับโทรศัพท์บอกเพิ่นเด้อ
912983นะครับ
เบอร์อะไรนะบ้าน
083
083
791
791
91 2983
2983
เบอร์พ่อต้อยนะครับ
เบอร์ลุงต้อยใครอยากซอยหยังก็ซอยเราเด้อเพราะว่าได้มียาดีๆก็บอกเราแน่
ครับ
ค่ะ
โทรมาบอกเราแน่
ไปมีเงินไม่ทองอยากช่วยผมต้นเนี่ยผม
บอกว่ามีเงินทองกันเอ้าเจ้ามันบอกตรงคักแล้วโทรหาเพิ่นโทรหาเพิ่นครับโทรหาลุงต้อยเด้อ
ผมนะครับเด้อ
ขอบคุณลุงต้อยหลายครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ต้อยโดยตรงเลยนะครับสำหรับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เบิ่งแล้วมา